ปี สองพันยี่สิบห้า เรามาดูกันว่านักแสดงเพียงเธออยากเป็นงูแบบไหนในปีงูปีนี้นะคะ หลิงอยากเป็นหลิงหลิงงู จะได้ไปอยู่ในใจเธอ เฮ้ๆ
อยากจะเป็นงูที่มีขาจะได้วิ่งไปหาเธอทัน เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ก็อยากลองมีคิวศูนย์บ้างอะไรบ้าง <laughs> แค่เดินมาบอกว่าอยู่คิวเท่าไหร่ก็รู้โอเคแล้ว
เรื่องนี้เราเป็นบริการสาวชุดดำ เป็นงูที่มีความ
ความเท่ความแบบชีคู
เท่ Mexican Black King Snake เพื่อที่เราจะได้ keep character ของตัวบริการสาวสุดเท่นั่นเองนะคะ
อยากเป็นงูเยิบเงิบยูครับ
อยากเป็นงูตัวยาวๆค่ะ จะได้มัดใจเธอได้ เป็นงูแบบสูงยาวขาวดีแบบปัจจุบัน
อยากเป็นงูที่มีประตูวิเศษค่ะ จะได้ไปหาเธอได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ เฮ้ยเขินแล้ว